หนุ่มบ้านไกลครับหัวใจเกินร้อย ผู้บ่าวหมอลำซิ่งจากทางบ้านเชฟเอ็ดอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีกราบสวัสดีพี่น้องมีรับแฟนเพลงพี่น้องแฟนคลับสุขุสุคนครับ นี่คือเด่นพล ทุกคนยังจำได้บ่ ผู้บ่าวจากต่อจอบอเมื่อนี้มาขอแรงใจศรัทธา เชียร์ไว้แน่เด้อเชียร์ให้ผมดังก้องฟ้าสิบนิ้วผมขอวันทาก้มกราบขมาศรัทธาทั่วแดน ขอกราบวอนแฟนทั่วไทยแลนด์แฟนหญิง แฟนชายฝากสู่อ้อมใจ เป็นน้องใหม่ประดับในวงการ ลูกของพ่อขุนพลฝากความจนกับหัวใจสมสาร หลายปีที่ทนช้ำมานานแฟนช่วยสงสารและคอยเมตตา จากบ้านมาเดินใต้ฝันเก็บภาพคืนวันนั้นคอยย้ำเตือน อาจารย์นั้นเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองบนถนนสายนี้ ขอทานน้ำใจมวลมิตรไกลหรือไกลช่วยรักและปลา นี เอาเสียงกล่อมบนเวที ยืนอยู่ตรงนี้ข้างกายของแฟน ฮักแน่ๆแน่เด้อแฟนน้องพี่ฮักแน่ๆแน่เด้อแฟนน้องพี่กว่าสิมีมือนี่อาศัยท่านช่วยหนุนจุงข้างพูนข้างพุนพ่อแม่แพ้ก็ได้ขอบพระคุณมาไล่ผมดีใจละล้นย้อนความจนจังได้ลำเกจังหาสตังจากเพิ่นโตกะเทินกระเป๋าเกินขัดแบ่งจึงมาได้โอละนอขอเป็นลูกหลานห่วมใช้ค่าขอแม่ตาสงสารเป็นสะพานเมียงอยู่ คำสอนของครูทำให้ผมสู้มีกำลังใจ ห่างกันแสนไกลศิษย์นี้ยังเฝ้าบูชาอาจารย์คุณพลลูกยังคิดถึงตลอดเวลาอุปสรรคมากมายนานาพร้อมจะเดินฟันฝ่าให้ถึงเส้นชัยกราบเรียกฝากใจให้ขอเป็นน้องไม้รับใช้นานนานยังได้ผลงานติชมลูกหลานจะปรับปรุงแก้ไขกระถินกองบวชงานบุญเดือนสี่หรือว่าบุญบังไฟสิไกลสำใดว่าตั้งแต่อื่นใส่ เสียมาซอยมา ซอย มีแฟนให้แรงใจแค่แน่มีแฟนให้แรงใจแค่แน่ฝากแต่แค่เวบางบ่ล้ำแล้วอย่าลืมสูสีเพิ่มข่าวกันชูเวทีให้แฟนคอยมาชมผมดีใจเหลือล้น ผมดีใจ นอนเหลือล้น นอนเหลือล้นเออเออเออ เด่นพจน์ต่อแก้วขับผู้เบาหมอลำสิงจากทางบ้านเชเป็ดอำเภอตระการคุณพลจังหวัดอุบลราชธานีกราบสวัสดีพี่น้องเป็นรักแฟนเพลงพี่น้องแฟนคลับฝากตอนพี่น้องเป็นจังหวัดลำเพนแทนใจฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีครับ เดี๋ยวสนุกกันต่อครับอีกสนุกผลงานก่อนรองกันลำฝากตอนพี่น้องเมนเรกในช่วงแรกฝากตอนคุณพ่อคุณแม่เฮาครับ เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดจะขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดีเมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปียอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา นาน บ่ต้องยานไปขวางทางดอกนางบ่ต้องยานไปขวางทางดอกนางการคิดว่าไปละดีก็นี่ทางไอ้สวงใจบ่อยากให้ละทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าสถาน เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตละไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครผิดหวังไม่เป็นไรเจ็บเพียงใดสิโอดทนเอา แนวใดละมันละสงใจเจ้าแนวใดละมันละสงใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิดีก็พี่สิดีก็พี่สิดีก็พี่หากสู้ชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้โอ้ยบ่ได้บ่ได้ไปเลยล่ะบ่ว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูตั้งหน้าเอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ ฟ้าไกลดินอีกสิ้นบทงานก่อนรองก่อนล่ำฝากตอนทางทีมงานเจ้าภาพพี่น้องด้านหน้าเวทีโชว์ผู้สุคนครับ เหมือนดินกับฟ้าที่หนุ่มชาวนาบังอาจขี มารักเจ้าน้องเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาคู่เขาให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนทวิน หลอกให้อายดินคิดว่ายุพินมี ใจเลอตัวไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้ามากลองได้ ดินเฝ้าลาไกล สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ดิน ความบางสินแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฟ้าเพิ่นสูงหมายสีมุงสีจุงเพิ่นมาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันตัวอายละคือดินเบิดขานางเป็นดังฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเฮามันห่างกันยศศักดินหายาติการาวันน้ำฝนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก้อนเลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่าก็นกโลกาลงโครสอยางลงทางเสาโปละพ้องหัวสนีเจ้าจากพี่บตีอุ่นพอน้อยดินยังคอยกระเด็นขึ้นป่าไปสลาละเวหาสูงส่งยางมาลงเสะเบือนดินเสะเบือนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกลขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าน้องดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าหลากไหล ดินไม้นินทาฟ้าเลย คนเอ๋ยละคนละเคยเคียงไกลคำเอ๋ยละคนเคยเคียงไกลเฮาไปไกลใจไอ้บ่ว่าเฮานั้นเป็นละคือดินและฟ้าคนละขาอยู่ต่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเดินไกลพี่เจ้าไปดีแล้วพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กับบนเนื้อ แล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องผมมักมวนมักเชิญนะครับขอบพระคุณหลายๆ เสียง
เสียงสาวบอลำวอนแฟนเรามาอีกแล้วเสียงใสเจื่อยแจ้วมาแล้วฝนลัดดา วันที่แฟนแฟนช่วยเกื้อหนุนและคอยผลักดันแฟนเพลงให้โอกาสฉันจะไม่ลืมเลยที่เคยสัญญา หลายปีผ่านมาลัดดาวันกลับลืมใจแสนสาวดอนมดแดงที่แฟนคอยให้กำลัง ใจ กราบขอบพระคุณเจ้าภาพมิตรเพลงทั่วไทย ตอบแทนศรัทธาแรงใจ ด้วยเสียงลำเสียงพินเสียง แค่ ทั่วถิ่นดินแดนแฟนเพลงติดตามถามข่าวลัดดาวันยังโสดเป็นสาวขอเป็นลูกเต่า น้ำพอ น้ำแม่ เฮซอยบุญบานยามจัดงานเลี้ยงคิดหอดน้ำเน่ลัดดาวันลูกสาวอีแม่สิมาซอยแก่ ให้ความมวนซื่อ ฝนลัดดาวันกราบอ่อนวานเจ้าพ่อหลักเมืองชื่อเสียงเรือเรืองเพราะท่านโดนบันดาลแรงใจ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองมีเพลงทั่วไทยขอบคุณศรัทธาแรงใจที่ไม่เคยลืมฝน ลัดดาวัน เสียงบ่หวานค่ะบ่ได้กินน้ำผึ้งเสียงบ่เลิงบ่ได้กินน้ำทา วาสนาบ่ให้ลำได้ก็บ่ดัง ขอแรงเชียร์แรงใจค่ะจากคณะเจ้าภาพศรัทธาขอความหักความแพงจากผู้แม่พี่น้องชาวบ้านเฮาซอยอยู่ซอยทรงสนับสนุนศิลปินอีกหนึ่งท่านแน่กันแล้วกันค่ะ ทั่วถิ่นดินแดนแฟนเพลงติดตามถามข่าวลัดดาวันยังโสดเป็นสาวขอเป็นลูกเต้า น้ำพ่อ น้ำแม่ ให้ซอยบุญบานยามจัดงานเลี้ยงคิดหอดน้ำเน ลัดดาวันลูกสาวอีแม่สิมาซอยแก่ให้ความม่วนซื่น ฝนลัดดาวันกราบอ่อนวานเจ้าพ่อหลักเมืองชื่อเสียงเรือเรืองเพราะท่านโดนบันดาลแรงใจ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองมี เพลงทั่วไทยขอบคุณศรัทธาแรงใจที่ไม่เคยลืม ฝน ลัดดา วัน มวนกว่าโมเมนคุณแม่เสือดำเนี่ยล่ะ <laughs> จ้า เสียงประมือสวดค่ะตอนรับทีมงานหมอหลองหมอลำในกันแล้วกันขอบพระคุณหลายๆค่ะเกินฐานมาจังสีแล้วค่ะแนะนำตัวน้ำพีน้ำหนองน้ำพอน้ำแม่สะก่อนค่ะสิบนิ้วค่ะฝนลัดดาวันชัยพักค่ะสาวงามจากอำเภอดอนมดแดงอุบลราชธานีลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่หนูรงชัยพักคุณแม่ดอกอ่อจันเมืองมาขอกินเข่าวห่วมผ้ามาขอกินป่าห่วมถ่วยกินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมกาบอาบน้ำห่วมว่างห่วมพอห่วมแม่เจ้าภาพศรัทธาถือว่าเป็นบุญค่ะบุญหลายสายเงาบุญหอดหยอดเกี่ยวทั้งทีมงานหมอรองหมอลำได้ร่วมสืบส่องสลองงานให้ทั้งคณะเจ้าภาพหลังจากที่เป็นงานดำแล้วหมู่บ้านนะคะเมื่อนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นงานกองบุญมีสีดำก็ต้องมีสีขาวของคู่กันค่ะทุกอย่างมีสองฝั่งสองฝ่ายนะคะอ่ะขึ้นมาทั้งหานในสีแล้วบ่เว้าหลายเมื่อนี้ควงคู่กับพระเอกรอนะคะทั้งอำเภอตะกัน
รออยู่บ่เท่า
รออยู่
เอ้ยมันนี่หลงหน้าหลงหลังอยู่เด้อเบิ่นพี่น้องซ้ำสิบ่ฮอดบ้านเฮา
เกือบแม่ได้เมาเลือกขามไฟมา
เกือบแม่นแล้วครับ เออจะได้ จี พี เอส คือตั๋วข่อยคักเถอะมาเนี่ย
ไปก็อีซิลีบอก
ไปก็อีซีรี
อีบอดีได้นั่น
สีสุมมันถิ่มอยู่จักหน่อยนี่ผมมา
ข้าอยู่มันบอกว่าจอดแล้วเดินข้ามไปมันบอกว่า
ใครอยู่บ่จุดหมายของคุณอยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นเมฆนี่ที่เนี่ยคนมันสิอุกไหล เออขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเฮา
อ่ะ ให้เพื่อนเป็นสร้างเท้านาวันนี้ล่ำซูพีซูน้องฟังซะก่อนขอบสวัสดีอาจารย์ตุ้มด้วยนะคะคนมีไฟ
นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
ไลฟ์สดไหมคะวันนี้ไลฟ์สดจากช่อง
เอ้ย
ตุ้มคนมีไฟนะคะ
ขืนมองไล่สุดนี่แหละคุณฝนลัดดาวัลชัยภาค
เขินเห็นหยังแต่ข่อยยังบ่เขิน
ขี้เดียดคนบ่ขืนเด้เนาะ อ่ะขอบพระคุณได้หลายบอกกันไปแน่แย่กันไปนำนะครับผลเบาบ่บอกกับบ่ได้หัวครับบ่เอาผัวกับเหี่ยวฟืดวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทางทีมงานเจ้าภาพนะครับขอบพระคุณผู้ประสานการประสานงานจ้างหมู่บ้านล่ำมือนี่เนาะแม่เนาะนะครับขอบพระคุณหลายๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใบออกย่อคู่สักหนึ่งผลงานก่อนรองก่อนล่ำซะก่อนนะครับก่อนสิไปหนามาหลังก่อนสิไปหลังมาหน้าเพิ่นมาเรียนมีพอกอมีคู่จีกระปูยังมีบาทผู้ศาสตร์ยังเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งไล่ นะครับมีชละแล้วครับได้พจน์ตัวแก้วกับเบชิตมีกอพอมีคู่ขอระลึกนึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสานความรู้ให้ยกเสเก้าเท่าเสนหัวไหวออกย่อคู่ไหวช้าก่อนกันแล้วกันครับ นี่ละพี่น้องเพื่อจะว่าเพื่อจังได้กล่าวไว้ว่าศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิดครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพน้อมนบไหว้ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปเป็นหลักชัยชั่วชีวิตศิษย์กับครูคุณครูบาอาจารย์คุณปู่ถอดทองคำเพ่งดีปูสมานเพ่งดีคุณยายหนูจอนจันเมืองอาจารย์คุณพ้นต้นแก้วคุณแม่ดอกอ้อเพ่งดีคุณพ่อนรงหน่อยลักผลผู้เป็นครูบาอาจารย์ผู้พารองพาลำลูกหลานเขายกเสเก่าเท่าเสนหัวไหวออกย่อคู่ฝากตอนพี่น้องเฮาสกันกันแล้วกันครับ โอละนอ เออเลวาสาธุสาธุสาธุผมขอกราบพระพุทธขอให้ปองปัญญา ทำพระศาสดาให้นำโปกนำหัว คุณเลอพระสงฆ์นอพอให้นำกังนำบัง คุณผู้ทั้งธรรมัง สังฆังนำชั่วให้นำอยู่ให้นำซอย ยามลำร้อง โอ ละนอ ม พระคุณเอ๋ย จะมาเอาเทดี เอาจวดอาจารย์จวดบัดนี้ฝากตอนพี่น้องเป็นลำก่อนประยุกต์ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ได้โยได้ย้อนได้ฟ้อนช่วยเบาหมอลำช่วยกัน เอาเจ้าผู้สาวเสื้อดำเจ้า เอ้ยนี่เราคนบยานผัวของแท้เนี่ย สะอ่อนหลายเด้ ละแม่นว่าเดินหังละแม่นว่าเดินหังขันมือสิบนิ้วสิคือละเทียนใส่สองมือสิบนิ้วสิคือละเทียนใส่สองไปเทียนละทองตัวไตละย่อไว้ที่สูงขอให้รุ่งลำมวนเสียงดีขอให้รุ่งลำมวนเสียงดีสมองมีปัญญาว่าก็ยังมีคังทางคุณโอให้นำมาย่อแข็งขมละทังคุณโอให้นำมาย่อแข็งขมจมกระทายาข้องสมองนั่นเลียนไหลไวเทพไทยผู้น้องอยู่บนสูงวายเทพไทยผู้น้องอยู่บนสูงให้มาจุงหัวขีดให้ซอยปกน้ำปองทำนองนั้นนี่คือบินซ้ำสายฟังเลี้ยวเสียงมวนวายทุกส่วนทั้งคุณพ่อแม่นั้นแม่นั้นนี่มาคำลำเยงเสียงอย่าแห้งให้ฟังมวนนวลหูเสียงอย่าแห้งให้ฟังมวนนวลหูให้คนดูก็ชมละสากันดังกองคุณของท่านธรณีเจ้าแม่ละคุณของท่านธรณีเจ้าแม่ให้มาเลลำค่าคุณโอพ่อคู่ผู้เพิ่นใดสอนสั่งผมมาผู้เพิ่นใดสอนสั่งผมมาบัดเวลาผมลำให้เรียนไหลคือนำยามผมโอโอละนอให้ของละยามผมโอโอละนอให้ของทำน้องอันลำจังสีแอเรียขึ้นก็เขายกเสเกาเสวอนพอย่อคู่ยกเสเกาเสวอนพอย่อคู่ให้คนดูคนชมละอยู่น้ำจนแจงยามแสดงให้คนปรบมือให้ เมื่อให้เป็นแรงใจหงคุณอยู่สูงคือพระอินทร์อยู่ฟ้า อยู่ฟ้าเหมากำชัยสุบอนเบาหูขอให้ปองปัญญาบอนเบาหูขอให้ปองปัญญาเวลาลำเลือเดินในกองงามยามปอนยามเดินก้อนในคนสารเสริญยองว่าเสียงทองละมวนสาทุเดอเสียงไอ้หวนหวนขึ้นละคือของข้าแสนทุกต่อแควนละคนสาปากฏทุกต่อแควนละคนสาปากฏว่าเด่นพ้นลำดีท่าที่พอเลวอีกอย่างหนึ่งสาวมาเห็นอยากเอาแนวสมใบไปเสียงละกันเสียงซาเมื่อเวลาผมขยับทาปอนตาปอนได้คนละยองว่างามไวทุกกรรมรัตนะทั้งสามวายทุกกรรมรัตนะทั้งสามผมขอตามรอยคู่ให้สื่อเสียงลอยฟ้าเวลาปอนและเดินก่อนออกแอลาเวลาปอนและเดินก่อนออกแอลเป็นละเป็นลูกปอนและลูกย่อนเสนำคำเก้าเอิญเสวอนว่าหาคุณคำเก้าเอิญเสวอนว่าหาคุณให้นำหนุนนำคุ้มละสู่ทางไหลทางคนทางใต้ให้ไหลหูสมสารอีกอย่างหนึ่งเวลาศพสายตาสาวมาลำจังสีก็ละหยาดอ่อนขามยำข้าเอิญละอ้อปองของขัง ยามกะเอิญละออปองของขังทังกะทารินทองให้สอนเนียมนำด้วยอมระรวยนิยมมาเป็นปม เป็นปมละสมสาวมีพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่ให้ลำมวนเสียงดีให้คนฟังได้ยองได้ยองว่าดีล้นเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าว่าดีล้นเลื่อนเข้า เอาจบลงไปสลับก่อนใบอ่อย่อคู่นี่แหละผลว่าเรียนมีพอก็มีผู้จีกระปูยังมีวาดปูศาสตร์ย่อมเบิงเหลี่ยมเบิงไล่ผ่านไปครับไปอ่อย่อคู่เดี๋ยวขออนุญาตฝากชื่อฝากเสียง ว่าเป็นลูกไผ่หลานไผ่ ลูกเมียเมียละไป ตอนนี้เพิ่นยังเรียนอยู่บ่คันเพิ่นมีเมียแล้วเพิ่นสิเอาอีกบ่บอกสุพีสุน้องบัดเฮาฟังซะก่อนกันแล้วกันครับ เจ้าคุณผลลัดดาวันจ้า ละแม่นว่าเดินหังละแม่นว่าเดินหังมาฟังอีกก่อนเท่าแก่ขุนสารฟังอีกก่อนละเท่าแก่ขุนสารฟังสิบอกซื้อละละเด่นละพ้นผมใส่พอเอ้ยพอพอเอ้ยพอผมมาลำก่อนไม่ยังด้อยปัญญาการศึกษาก็ยังเรียนอยู่พี่ใดทุกทีเอาว่าเรื่องกันลำบ่แม่นหมอมานำละหากินต้มไก่ลุงเอ้ยลุงลุงเอ้ยลุงลำก็พ่อใส่ได้บ่มีด้อยก็เขาเขาถ้าพร้อมพ่อเบิ่งพ่อดูเขาถ้าพร้อมพ่อเบิ่งพ่อดูสมกับเรียนมีคู่ละสื่อเสียงลอยฟ้าอาจารย์ข้าพอคุณพ้นตอนแก่เป็นคนละเติมคนแต่งนี่ละพ่อผู้ภาษีภาษาให้แห่ลำใดสู่แนวผู้นี่แล้วเป็นคนก่อย่อยกผู้นี่แล้วเป็นคนก่อย่อยกจังได้เป็นหมอลำดังใจหมายมุงผมเด่นพลกำลังเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งจะรัดแสงเฮืองงลุงเอ๋ยลุงลุงเอ๋ยลุงผมกำลังสีรุ่งอาศัยฐานช่วยเสียคนบ่สูงบ่ต่ำบ่เตี้ย บ่เตี้ยรูปห่างปานกลางแต่ตั้งเอวมันไว้ละเบิ่งคนพอใส่สีพี่ค่อยกับพ่อดูเอานี่สีพี่ค่อยกับพ่อดูเอานี่บ่แม่นดำขี้ลีละคือดำดังก็โอ้พ่อสำเจ้าอย่ามาแข่งวะทะพ่อจำเจ้าอย่ามาแข่งว่าทานับว่าจอมโบหารฝ่ายกันรำรองขันเป็นทองบอกว่าเป็นทองแท้บ่มีแนวจะผลละเต็มร้อยทุกส่วนเสียงหวนหวนระฆังทองเปิ้นเอิญเปิ้นเอิญละเกินเจ้าสุเนวบ่แม่นเบาคมโมยอตู้บ่แม่นเบาคมโมยอโตโซเสเอาทั้งลำละเบื่อจันรงไว้ในเขาหน้าบ่พากันจันรง จันรงอลำนี่ต้องเสื่อมนางเอ๋ยนางนางเอ๋ยนางศิลปะของเฮาอ่านรักก็คือก็คืออย่าไปมั่วใส่เพลง เชิบเชิบ ขึ้นเพลงอีสานเราลำซิงขึ้นเพลงอีสานเราลำซิงอย่าหลงสตริงจะเริ่มทุ่งรองทองอีสานเราเอาเท่าแก่ทั้งบองอีสานเราเอาเท่าแก่ทั้งบองประคับประคองอีสานเราเสียงแคนเล่นเจนและเล่นเตรเล่นเจนเล่นเต้นและเล่นเตรเล่นเจนหมอลำหมอแคนสนุกกันเสียจริงสาวแก่ละแม่ไม่ชายหญิง สาวแก่ละแม่ไม่ชายหญิงเลิกฟังสติงมาฟังสิงหมอลำฟังลำสิงปักเด่นพ้นผ้าเพลินผ้าเพลินสนุกเต้นนอพออีกอย่างหนึ่งมามวนกันเถิดนอผมกะหลานมิโซอุบลบานดินทานเชียลูกบ้านให้มีเสือคือเขาเชียลูกบ้านให้มีเสือคือเขาใครก็เอาซุ้มเจกแขกขมิ้นมายองเชียเอาไว้ละเชียหลานไว้แน่ละเชียเอาไว้ละเชียหลานไว้แน่ลูกก็บนแต่แท้หลานพ่อตาแต่แท้แต่แท้บ่มีเสืออื่นเกมก่อนได้แชมป์อาศัยทานเชนุนก่อนได้ช้ำอาศัยทานเชนุนสิขอบคุณแฟนๆและสู่คนจนสิ้นผมเด่นพลก็ยินดีกับยองที่ชมทุกอย่างบอนบอดีตีให้ผมในทานละบ่ได้เปลี่ยนแปลงเบาแจ้งแจ้งคือยังอ่อนปัญญาเบาแจ้งแจ้งคือยังอ่อนปัญญายังบอดีคือเขาผู้เคยดังเลวเสียงเชียนั้นเปรียบเสมือนมาลัยเป็นเส้นของพวกจองเรื่องทำนองเผินมาเรียนคักแล้วคักแล้วก็ยังอร่อยก็กะโอขอฝากเจ้าขอเพิ่งแรงใจขอฝากเจ้าขอเพิ่งแรงใจฝากในความทรงจำละอย่าลืมเด้อป่ามามาแล้วมามาแล้วบักเด่นพ้นมาแล้วมาเอาแนวไว้แน่แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่อาบ่เคยจังคอยอาบ่เคยจังคอยไปลำสิงกลำใจกลำใจไปลำสิงกลำใจ เอายกเรกแหกหวานฝากตอนพี่น้องเป็นลำกอมประยุกต์เพิ่นว่าหมอลำซิ่งนั่นประยุกต์จากหมอลำก่อนหมอลำก่อนเกิดก่อนหมอลำซิ่งตะกี้ตะกอนไม่แค้นดวงเดียวเป่าลุ่นถูลุ่นถูลำสอแจ้งกับว่ามวนตกมาสมัยนี้สมัยพัฒนาได้นำปิดกองกีตามาผสมประสานกันเป็นหมอลำซิ่งหมอลำสั่งเป็นหมอลำประยุกต์ฝากตอนพี่น้องชาวอำเภอวารินพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีโซโกโซโกนอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้หันอวยโซคิงไปทางสีหนึ่งหนึ่งฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีเฮาสักก่อนกันแล้วกันครับ เฮ้ เจ้าคุณฝนลัดดาวันจ้า มีเงินมีทองแขนหอยมีเงินละพี่น้องแขนหอยย้อนว่าแฟนนั้นได้สมทรงอาจารย์นรงค์เป็นผู้เขียนแต่งไว้อาจารย์คุณพ้นเป็นผู้หนุนผู้คำให้ลำได้ดันผู้ฟังผมนี่ยังเป็นหมอลำน้องใหม่ผมนี่ยังเป็นหมอลำน้องใหม่ให้แฟนทั้งหลายอวยชูด้วยให้สู้ คำ เออ ให้พี่น้องบ้านเฮามีแต่ความสุขความเจริญขีดเงินขอให้ได้เงินครับขีดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา ขีดสิ่งใดทรงหวังดังปรารถนาทุกๆประการกันแล้วกันกาลันเกี่ยวเด้อเจ้าภาพของเฮา เอาทั้งมักสาวเทา ซึ่งน้องก่อนฝากตอนเดี๋ยวจะม้วนหาหมองจอดหมองเช้าคุณผลลัดดาวันชัยภักดิ์นะครับโยกแรงให้เที่ยมันเอาพลเล็กพลน้อยสกัน